โอ้ยง่วงเป็นบ้าเลยวันนี้
พี่ต้อม วันนี้ห้ามหลับเด็ดขาดนะ
ไม่ไหวอ่ะฝ้าย มันง่วงเหลือเกิน
งั้นเอางี้ ถ้าพี่ต้อมขับถึงท่ารถแบบไม่หลับเลย หนูให้จับนมหนึ่งที
เอ้ย จริงนะ
นี่คือ พี่ต้อม พนักงานขับรถบัสมือเก่าวัย สี่สิบห้า ปี ผู้มีสถิติหาวเฉลี่ย ยี่สิบหก ครั้งต่อเที่ยว ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะแกเป็น นักง่วงมืออาชีพ เฮ้ย ง่วงเป็นบ้า เมื่อคืนดูข่าวจนตีสอง
ข่าวอะไรพี่
ก็ข่าวพระกับสีกากอล์ฟไง โอ้โห มันทั้งมัน ทั้งมึน ทั้งมู
ข่าวนั้นหมอพี่ ที่พระบอกว่าไปดูดวงแล้วโผล่โรงแรมเฉยๆอะนะ
เออ แล้วบอกว่าแค่นั่งสมาธิด้วยกัน พี่นี่สะดุ้งจนกาแฟหก
พี่ต้อม ติดข่าวยิ่งกว่าติดหวยอีกนะ
มันลึก มันแซบ มันมัวฝ้าย พี่เกือบถือธูปไหว้ทีวีแล้วเมื่อคืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอเลย เดี๋ยวก็หลับค่ะพวงมาลัยหรอกนะ
พริมตาไว้เฉยๆ ยังไม่หลับ
ถ้าพี่ต้อมขับถึงท่ารถไม่หลับเลย หนูจะให้พี่จับนมหนึ่งที
ฮะ เอาจริงเหรอฝ้าย
จริงสิ แต่กติกาเคร่งกว่ากฎหมายจราจรนะคะพี่
และแล้ว พี่ต้อมก็มุ่งหน้าออกเดินทางด้วยใจที่ฮึดขึ้นสุดชีวิต
เรียนผู้โดยสารทุกท่าน ถ้าพี่ต้อมไม่หลับจนถึงท่ารถ เขาจะได้จับนมค่ะ
งี้ต้องลุ้นยิ่งกว่าหวยแล้วพ่อคุณ เราจะไม่หลับเพื่อนม พี่ต้อมต่อสู้กับความง่วงด้วยทุกอย่าง น้ำแร่ ลูกอมสามเม็ด เพลง อี ดี เอ็ม ผสมธรรมะ จิตที่ไหวหรอ ตอนนี้พี่ไหลหมดแล้วว้าว และในที่สุด รถก็ถึงท่ารถโดยปลอดภัย
ถึงแล้วค่ะพี่ต้อม เก่งมาก พร้อมรับของรางวัลไหมคะ
พร้อมสิฝ้าย พี่รอมาทั้งทางเลยนะ
นี่ค่ะ นมเย็นสองกล่อง จับได้เลย
โถเอ้ย พี่ต้อมแม่งโดนแกงอีกแล้ว จำไว้ ถึงจะไม่ได้จับนมแบบที่คิด แต่ก็ถึงที่หมายปลอดภัย นั่นแหละ ชัยชนะที่แท้ทรู